สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง My Name puk Channel นะคะ วันนี้ ชวนมากินปลาร้านะคะ ปลาร้าสับ ไม่ได้มากินให้ดูกัน หลายอาทิตย์แล้วนะคะ ปลาร้าสับซื้อเขามา นี่ก็ มีถั่ว อะไรเขาเรียกถั่วอะไรปุ๊กก็ไม่รู้นะ ถั่วเมืองนอกเนี่ย แก้ขัดไปก่อนเพราะว่าไม่ได้ไป <coughs> ร้านแขก เราไม่ได้ไปร้านแขกเองนอกจากฝากเพื่อนซื้อ แล้วก็ นี่ พริกคั่ว คั่วเสร็จร้อนๆเลย ฉุนเต็มบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า <laughs> แอบคั่วตอนนี้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์สามีอยู่คั่วไม่ได้นะ นี่ก็เปิดปุ๊บก็เปิดหลังบ้านนี่ แล้วก็เปิดด้านหน้านี่ แสงมันก็เลยค่อนข้างจะเข้า ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็แก้มนี่ทอดให้ลูก ตัวเองก็ได้กินตรงช่วง ปีกตรงนี้ ลูกจะกินน่องตรงนี้ ลูกชายหลับนะคะ ลูกสาวนอนหลับอยู่ข้างบน แม่ก็เลยมาโจ๊ะ พึมพึมปลาร้านี่ มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินข้าวด้วยกันเพื่อนๆ ช่วงนี้ลดน้ำหนักไปได้เกือบ6โลนะคะ นี่อ้วนมากนี่ถึงขึ้นมาได้ถึงเกือบ67ตอนนี้เหลือ60กินข้าววันละมื้อแต่มื้อหนึ่งชามใหญ่ มื้อหนึ่งชามใหญ่ไปเลยช่วงเช้านะคะ ออกกำลังกาย ถ้าไม่ได้ออกช่วงที่ลูกหลับก็ไปออกช่วงที่ป๊าป๊ากลับมา แล้วพาลูกออกไปข้างนอกแล้วก็ได้มีเวลาออกกำลังกาย นี่อยากกินพริกทอดมาก ปลาร้าสับกินอย่างเดียวไม่สะใจต้องมีลูกโดดด้วย ซื้อเขาอะนะคะ เก็บไว้หลายอาทิตย์แล้วแต่แช่ตู้เย็นไว้ไม่เป็นไร แล้วก็ข้าว หมาดๆ ไม่ร้อน เพิ่ง หุงเสร็จได้สักพักแล้ว กินข้าวร้อนเลยมันจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่ มันต้องพอประมาณกลางๆนะคะ คำหนึ่งเม็ดนึงค่ะ กินเหลือไม่ค่อยเป็นทีละครึ่ง <laughs> นานๆที หวาน มาด้วยจ้า กินข้าวด้วยกัน คำแรกก็สะอึกเลย สะอึก ถ้าลูกชายหลับ ก็จะกินข้าวได้อร่อยอร่อย แต่เขาตื่นก็ต้องเอาเขานั่งด้วย ทอดไก่ ในกระทะ ไปอาบน้ำสระผมอย่างเร็ว ทิ้งไก่ไว้ในกระทะเปิดไฟอ่อนหน่อย เดี๋ยว ก็จะนึ่งข้าวเหนียวให้ลูก เตรียมหม้อไว้ละ รอเวลา นึ่งเร็วมันก็จะ เย็นเร็ว รอเวลาเขาตื่น เพื่อนสาวให้พริกมา พริกหมดคลังแล้วค่ะ ไม่มีพริกกิน โทรถาม เพื่อน ว่ามีพริกแบ่งขายไหมพริกแห้ง นางมีเยอะนางหอบมาจากสุรินทร์ ขอซื้อ นางไม่ขายเอามาให้ถุงเบ้อเร่อเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ฟรีค่ะเอามาให้ฟรี กินอย่างนี้สะใจพริก ซื้อเขากินแบบคั่วแล้วไม่ค่อยเผ็ดนะคะ เราก็เลยให้ ถุงมือที่ใส่ทำความสะอาดไป1แพ็คกับทิชชู่ แล้วก็ได้มาฟรีค่ะ เพราะว่า แฟนก็เอามา จากในสต็อกของเขาที่ทำงานนะคะ เยอะมากเราจะแบ่งให้เพื่อนไปอย่างละ1กล่อง อ๋อเม็ดที่3กินเผ็ดแต่เช้าเลยนะคะ นี่ก็อ้วนนะคะ แต่เราไม่ได้อด คือตัดทอนแค่ เมื่อกินเย็นถ้าหิวก็ กินขนมปังสักแผ่น2แผ่นหรือไข่ต้มใบ2ใบ แต่ช่วงเย็นไม่ค่อยได้กินอะไรนะคะบ่ายก็ ผลไม้กับลูก แตงโมหรืออะไรเงี้ยค่ะ คั่วอย่างเร็ว คุณจูเนียร์ จูเนียร์สำลัก แต่ไม่สำลักนะคะ เขานอนหลับนิ่ง เปิดประตูระบายให้เขา กินอาจจะมูมามไปนิดนึงปุ๊บ บางคนกินอะไรเร็วๆลกๆ เริ่มขยับตัวแล้ว บ้านนี้ทำอาหารไม่ค่อยเยอะอ่ะ ลูกจะกินแค่หมูทอดไก่ทอด ต้มจืด ไข่พะโล้อะไรเงี้ยค่ะ แค่ไม่กี่อย่าง กินยาก ลูกสาวค่ะ แล้วลูกชาย ก็กินของ เหมือนเรากิน เพียงแต่ไม่ได้กินเผ็ดแค่นั้น ยังเล็ก ยังเล็กอยู่ เมื่อไหร่โควิดมันจะหายไปทีเนาะ ประเทศจะได้เปิดเนาะคะ เมืองไทย เป็นห่วงเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน แย่ไปกันหมดเลยนะคะ ตอนนี้ ที่นี่น้าสาวก็ปิดร้านนวด แต่ว่ารัฐบาล จ่ายให้อาทิตย์ละ350ไม่ได้ให้เลยนะคะ หมายถึงว่า ให้เหมือนกับว่าเอาเงินมาใช้ก่อนอาทิตย์ละ350แต่ว่า พอสัก3 เดือนได้มั้งคะ แล้วก็พอหมดช่วงก็คงต้องใช้หนี้เขา สัก 30% นี่น้าสาวบอกมานะ ก็รายละเอียดก็รู้พอคร่าวๆเนี่ยค่ะ รู้ว่า ใครที่เปิดธุรกิจหรืออะไรเงี้ย ถ้าไปขึ้นทะเบียนแจ้งก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็จะต้องไปใช้เขา ถึงเวลาก็ต้องไปใช้คืนเขาสัก 30% อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังดีนะคะ เหมือนกับว่าได้เอามาหมุนเงินช่วงหนึ่ง350 ยูโรนะคะ ตอนนี้มัน 3,500 369 หมื่น หมื่นกว่าบาทก็ยังดีต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็ไปใช้คืนทีหลัง 30% เดี๋ยวบุ๊คขอปิดนี้ก่อน ลืมปิด ถ้าได้กินพริก มันก็สดชื่น ไม่มีพริกมันก็ห่อเหี่ยวเนาะ ทำให้ไม่ค่อยอยากกินอะไร แต่อย่างน้อยกินสักมื้อหนึ่งก็ยังดี นี่ก็อาบน้ำขึ้นมาหัวฟูเลยค่ะรีบโลกโลกโลกทำเสร็จกินเลย แล้วเรากินมื้อเดียวเช้ามาก็หิวเนาะ ที่บ้านกินกับหมูไก่ เนื้อหมูหมูสามชั้นไก่ เนื้อส่วนใหญ่ไม่ได้ทาน ยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ ทำใจให้สบายอย่าไปกดดันอย่าไปเครียดมากนะคะ ผู้เข้าใจคนที่แย่ มากๆที่ยังคิดมากก็มี แต่เราก็ถึงคุยที่คนที่พอที่จะ คุยกันได้คือ ไม่เครียดไม่กดดันมากนะคะปุ๊กก็หมายถึงแบบนั้น เปิดหน้าบ้านหลังบ้าน กลิ่นมันก็ออกไปเร็วหน่อย ถ้าไม่เปิดกลิ่นเหม็นพริกมันก็อบอยู่ในนี้ มาก็ไม่มีอะไรค่ะ อยากเข้ามาพูดคุย คิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงพ่อแม่คิดถึงพี่น้อง เพื่อนๆที่เมืองไทยทุกคน ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ รักกันไว้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าปุ๊กขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ เข้ามาพูดคุยกัน ถ้าใครอยากจะเข้ามาคุยเข้ามาถามอะไร ก็เข้ามาทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ ยังไงปุ๊กฝากช่องไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อกำลังใจให้ครอบครัวเล็กๆนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย